สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับสีชมพูอ่อนๆแบบนี้มีตัวหนังสือเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแบบนี้นะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องเนี่ย น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็น่าจะเดาได้ไม่ยากเนาะปกคลิปก็เห็นกันอยู่แล้วแล้วก็ ช่วงนี้ก็จะทำคอนเทนต์ ทำคลิปเขียนบทความให้ถึงน้องบ่อยๆนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นการส่งท้ายให้น้องในฐานะไอดอลแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าน้องจบการศึกษาออกไปยังไงก็เขียนถึงน้องอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่หนีหายไปไหนแน่นอนนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องซัทจัง สวิชยาขจรรุ่งศิลป์สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ ยอดพีระมิดของผมด้วยนะครับก็ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะทำคลิปเขียนบทความถึงน้องอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ คลิปนี้เนี่ย จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Two Shot นะครับที่ เป็นเรื่องราวที่ออกจะ เฉพาะผมกับน้อง หน่อยๆนะอาจจะไม่ได้แบบเป็นแมสที่ทุกคนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า เอ่อ ก็อยากจะพูดถึงน้องในมุมที่เออผมได้เข้าไป Two Shot กับน้องนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ เหมือนย้อนความหลังกันเนาะจนถึง Two Shot ครั้งล่าสุดในคอนเสิร์ตนี่แหละนะครับก็ อ่ะ Two Shot ครั้งแรกของผมเนี่ยกับน้องเนี่ยเกิดขึ้นสมัย อัลบั้ม River เนาะอัลบั้มแรกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นกิจกรรมที่อ่ะถ้าใครเป็นแฟนคลับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะช่วงเวลานั้นเนี่ย ทุกคน ทุกคนน่าจะรู้สึกอย่างเดียวกันคือเอออยาก ถ่ายรูปคู่กับน้องๆเนาะเพราะว่ากฎของวงก็มีอยู่ว่าห้ามถ่ายรูปคู่กับ น้องยกเว้นอ่ะจะมีงานอะไร ขึ้นมาซึ่งก็คืองาน Two Shot นี่แหละแล้วก็ พอจัดเป็นครั้งแรกก็ โอ้โห ทุกคนก็แตกตื่นจองบัตรกันนะนะผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นมันเป็นแบบ จำกัด ไหมว่า คนละกี่ใบหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจหมายถึงว่ามีมี limit หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ผมก็จองบัตร Two Shot กับน้องซัทจังไว้นะครับหนึ่งใบถ้วนตอนนั้นก็เงินเราก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่แต่ว่า ด้วยความที่น้องเป็นยอดพีระมิดของผมเนี่ยยังไงก็ต้องถ่ายรูปคู่กับน้องอยู่แล้ว นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องน่าจะอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ อะไรราวๆเนี้ยนะครับช่วง River นะครับก็ยัง เด็กอยู่มากๆนะมหนึ่งมสองอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็ อ่ะเป็นผู้ใหญ่ประมาณหนึ่งถ้าบอกอายุก็คือ ห่างกับน้องยี่สิบห้าปีนะครับ ก็ ไม่เป็นไรเรื่องอายุไม่สำคัญอยู่แล้วยังไงเราก็อยากถ่ายรูปคู่กับน้องอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ด้วยความเป็นครั้งแรกเนาะก็ตื่นเต้นว่าแบบ เฮ้ยจะยังไงดีวะโอ้ยได้ถ่ายรูปคู่กับน้องแล้วเนาะจะยังไงดีตอนจำได้ว่าตอนเข้าแถวอะ โอ้ อยู่ไม่สุขอะ <laughs> อยู่ไม่สุขพอๆกับตอนจับมือครั้งแรกเลยนะก็แบบ เออยังไงดีวะท่าอะไรดี เนาะแล้วก็สุดท้ายพอถึงคิวเข้าไป สุดท้ายมันก็เหมือนเป็นอัตโนมัติอะนะ ท่าที่แบบคิดว่าอยู่ในหัวว่าท่าอะไรดีเนาะอะไรมันก็ถูกลืมไปหมดพอเห็นหน้าน้องเออน่ารักสวยสดใสแล้วก็สุดท้ายก็ ท่าไม้ตายท่ามาตรฐานท่าหัวใจ เอามาต่อกันนะครับ ก็เป็นท่านี้นะครับดูในรูปได้นะครับก็ จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยน้องใส่ชุดเสื้อยืดของวงแหละหรือของรุ่นประมาณนั้นแล้วก็กระโปรงสีน้ำเงิน นะครับเป็นชุดที่น้องใส่ออกไปแบบ ตู้ปงตู้ปลาบ่อยๆนะครับก็เป็นชุดที่ น่ารักดีน่าจะเสื้อวันเกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ นั่นแหละได้ถ่ายรูปคู่กับน้องมานะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะ ถ่ายรูปคู่กับน้องมาตลอดนะ เวลาแบบ มีทูชง two shot มันก็มีแต่ two shot อย่างเดียวแหละที่ได้ถ่ายรูปคู่กับน้องยกเว้น อ่ะเซกิ ของ theater หรือว่า กิจกรรมพิเศษอย่างกีฬาสี ล่าสุดอะไรเงี้ยมันก็จะมีเซโก เซกิถ่ายรูปคู่ two shot นู่นนี่นั่นแล้วแต่เรียกเนาะไม่รู้จะเรียกอะไรเซกินี่มันเหมือนจะมี ออกมาเป็นโพลารอยด์ใช่ไหมน้องก็เซ็น นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ช่วงหลังมาเนี่ยด้วยความเริ่มคุ้นเคยกันแล้วเนี่ยการเข้าไปถ่ายรูปคู่กับน้องก็จะ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรและออกแบบว่า จะเป็นอีกแนวหนึ่งมากกว่าว่าเอ้ย น้องประกาศชุดมาเป็นชุดนั้นชุดนี้เราอยากถ่ายรูปคู่กับน้อง ในชุดนั้นชุดนี้กันนะครับว่าเออชุดไหนที่เราอยากถ่ายรูปคู่กับน้องอ่ะ อย่างล่าสุดเนี่ย แน่ๆเลยก็คือ เอ่อชุดกิโมโน ชุดบรรลุนิติภาวะของน้องอ่ะ เป็นชุดที่แบบผมอยากถ่าย รูปคู่กับน้องในชุดนี้มากๆเลยเพราะว่าอ่ะน้องก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น แล้วเราก็แบบเออชอบผู้หญิงญี่ปุ่นใส่ชุดกิโมโนอยู่แล้วนะครับก็ เห็นน้องใส่แล้วก็มาไลฟ์ตอนนั้นตอนงานบรรลุนิติภาวะก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากถ่ายรูปคู่กับน้องชุดนี้จังก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับที่เอาชุดนี้มาใส่ ให้ถ่ายรูปกันเพราะว่ามันก็ใส่ยากพอสมควรนะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆอ่ะแล้วน้องต้องยืน ยืนอยู่ตลอดอ่ะก็เหนื่อยพอสมควรเนาะก็เข้าใจน้องเลยแต่น้องก็ เอาชุดนี้มาใส่ให้ถ่ายรูปคู่กันก็ ก็ดีนะครับประทับใจมากๆนะครับส่วน ท่าถ่ายรูปเนี่ย มันก็จะออกแนวแบบมาตรฐานเนาะเหมือนแบบเข้าไปหาน้องคิดอะไรไม่ออก ก็จะเป็นท่าต่อหัวใจกันโดยอัตโนมัติแทบจะทุกชุดเลย นะครับแต่ว่ามันก็มีแบบบางทีผมก็ อยากจะทำท่าอื่นบ้างเนาะ แบบนะเป็นคอนทงคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะอย่าง อย่างตอน Two Shot ครั้งสุดท้ายชุดสุดท้ายกับน้องจะเป็นชุด จบการศึกษาของน้องชุดมาตะไอรุฮิมาเดะเพลงแรกของน้องเนี่ย อ่ะ เราก็แบบ ลองทำท่านี้ดูด้วยความที่เราชอบน้องโยเกิร์ตก็แบบอยากให้น้องทำท่านี้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนิดหนึ่ง เนาะก็ เออน้องก็ทำให้ด้วยก็ ขอบคุณน้องมากๆนะครับแล้วก็ อ่ะหลังจากนั้นก็ ก็คิดว่าเออหมดตรงนั้นแล้วเนี่ยไม่น่าจะได้ถ่ายรูปคู่กับน้องและในฐานะไอดอล เนาะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วด้วยความที่เราชื่นชมผลงานน้องมากกว่า การที่จะ ซีเรียสกับการถ่ายรูปคู่กันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ในคอนเสิร์ต grad ของน้องเนี่ยก็ถือว่า โชคดีมากๆนะครับคือน้องก็เป็น produce เนาะเป็นโปรดิวเซอร์ของงานน้องก็ ด้วยความที่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วยน้องก็จัดกิจกรรมถ่าย two shot พิเศษขึ้นมานะครับใครมีสตุงสตางค์ก็ซื้อเสริมไปเพิ่มจากการจองบัตรซึ่งแน่นอนว่า เมื่อน้องจัดมาเราก็จัดไปผมก็ไม่พลาดเนาะก็ อยากที่จะถ่ายรูปคู่กับน้องเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะไอดอลนะครับแล้วชุดที่น้อง ใส่มันก็เป็นชุดแบบที่น้องใส่สุดท้ายในคอนเสิร์ตนะครับสวยน่ารักมากๆสวยเป็นชุดกิโมโนแบบประยุกต์เนาะเพราะว่าถ้าแบบเต็มเต็มยศเนี่ย เป็นหนึ่งชั่วโมงรอน้องใส่แต่งตัวก็จะนานอยู่น้องเลยแบบจัดมาชุดเป็นชุดแบบประยุกต์ ก็ดูน่ารักสวยสดใสดีนะครับ แล้วก็อ่ะก็มาคิดแหละว่าระหว่างยืนเข้าแถวก็คิดอยู่ว่า จะถ่ายรูปกับน้องในท่าไหนดีเนาะ คือท่านจะมาต่อหัวใจกันเนี่ยมันมันก็มาตรฐาน ไปนิดนึงซึ่งทำกันบ่อยแหละนะครับก็เลยคิดอยู่ว่า เราจะทำท่าอะไรกับน้องดีเนาะ ก็นั่งมองคนนั้นเออหลายหลายคนเขาก็แบบ create ท่าน่ารักน่ารักดีนะดูแล้วแบบกุ๊กกิ๊กดีแต่ว่า ก็เห็นบางคนแหละที่ คิดท่ามาแล้วดูไม่ค่อยให้เกียรติน้องสักเท่าไหร่เช่น เป็นผู้ชายแต่ว่าให้น้องทำท่าเหมือนจะโอบ กอด อย่างเงี้ยอ่ะมันอาจจะไม่โดนตัวกันหรอกแต่ มองเข้าไปมันมันก็สื่อได้ชัดเจนว่าคุณไม่ให้เกียรติน้องผมสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแน่นอนในความคิดอย่างเงี้ยผมไม่มีอยู่ในหัวอยู่แล้วผมก็นั่งคิดเฮ้ยเอาท่า ท่าไหนดีวะเนาะ สุดท้ายก็ อ่ะในคอนเนี่ย จะมี เพลงที่ผมแบบหวีดหนักที่สุดเลยก็คือเพลง มิวจิกี้ อ่ะซัตจิกี้นะครับ ที่โอ้โห ได้เห็นคือตอนตอนคอนรุ่นหนึ่ง ที่เขาซัตจิกี้กันทั้งรุ่นน่ะ ผมผมไม่ได้อยู่ในนั้นไง ไม่ได้เห็นสดๆนะครับเพราะจองบัตรไม่ได้ ก็เลยแบบ โอ้โหพอรอบนี้ได้เห็นซัตจิกี้เต็มเต็มเพลงเนี่ย ฟินฟินเฟอร์นะครับ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย งั้นเอาท่า เอาท่าซัตจิกี้แล้วกันนะครับ ก็ เข้าไปน้องเอ๋ยเราเราก็ไม่ได้เคยเต้น มิวจิกี้อะไรมาก่อน ใช่ไหม ก็เออต้องให้น้องสอนแหละว่าทำท่าไหน แล้วก็แบบต้องเราจะหลบทางซ้ายหรือทางขวาดีอะไรอย่างเงี้ยเออน้องก็สอนให้แล้วก็ สุดท้ายก็ได้ถ่ายรูปท่านี้ด้วยกันนะครับ ก็ออกมาแบบเป็นเป็นรูปที่น่ารักมากๆ คือโอ้ชอบชอบมากๆจริงแล้วก็ น้องก็พูดกับผมด้วยว่าเออเห็นซาจิกี้แล้วเป็นไงบ้างพี่ฟินไหมอะไรประมาณนี้เหมือนจัดมาให้โดยเฉพาะเลยก็รู้สึกแบบ อ่ะคือผมก็บิ้วน้องอยู่เรื่อยนะแบบอยากเห็นซาจิกี้ซาจิกี้ผมว่าเออมันก็สื่อไปถึงน้องได้มั้งน้องน่าจะดูคลิปดู อ่านบทความอะไรของผมอยู่บ้างแหละหรือดูไลฟ์ดูเลยนะครับ แล้วก็ จัดมาให้ทั้งไม่ใช่แค่ผมคนเดียวน่าจะแฟนคลับของน้องทั้งหมดเลยที่แบบอยากดูซาจิกี้แบบเต็มๆกันนะครับ ก็ อ่ะเป็นประสบการณ์ two shot ที่ ครั้งสุดท้ายในฐานะไอดอลของน้อง แล้วก็ตัวผม ที่ได้ถ่ายรูปคู่กับน้องได้อย่าง มีความสุขมากๆจริงๆนะครับ ฟินมากๆ แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคต จะได้ถ่ายรูปคู่กับน้องอีกไหม แต่ ทุกรูปที่ถ่ายคู่กับน้องมันจะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ